ธรรมบทภาคที่ 1 แปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องความเกิดขึ้นแห่งนางยักษิณีชื่อว่ากาลี แก้อรรถ นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้า 46 นับขึ้น 1 บรรทัด เริ่มตั้งแต่ตัถะนะหิเวเรนาติเป็นต้นไป อโถ อันว่าอรรถว่า หิเหมือนอย่างว่าปุคโลอันว่าบุคคล ทวันโตปีแม้ล้างอยู่ เคละสิงคานิกาทิ อสุจิมขิตฐานัง ซึ่งที่อันเปื้อนแล้วด้วยของไม่สะอาดมีน้ำลายและน้ำมูกเป็นต้น อสุจีหีด้วยของไม่สะอาดทั้งหลายเตหิเอวะเหล่านั้นเทียว นัสสโกติย่อมไม่อาจ กาตุงเพื่ออันกระทำสุทธังให้เป็นที่สะอาดแล้วนิคันทังให้เป็นที่มีกลิ่นออกแล้ว ฐานังว่าที่ต่างนั้น อสุทธตรังจาเป็นที่ไม่สะอาดแล้วกว่าด้วย ทุกขันธตรังจาเป็นที่มีกลิ่นเหม็นกว่าด้วย พิโยโส โดยยิ่งมัตตายะโดยประมาณตรงนี้นิคหิตตกไปตัวหนึ่งนะครับที่จริงใต้ต่อเต่าตัวนี้จะมีนิคหิตจุดนิคหิตอยู่นะครับ โหติย่อมเป็นอัตโขโดยแท้แลยะถาฉันใด ปุคโลอันว่าบุคคล ปัจจโกสันโตดาตอบอยู่ปุคลังซึ่งบุคคลอโกสันตังผู้ดาอยู่ ปฏิปหรันโตปหานตอบอยู่ปุคลังซึ่งบุคคลปหรันตังผู้ปหานอยู่ นัสโกติย่อมไม่อาจ เวรังวูปสเมตุงเพื่ออันยังเวรให้เข้าไปสงบวิเศษเวเรนะด้วยเวร โสปุคโลอันว่าบุคคลนั้น จริงๆตรงนี้ในหนังสือของดร.อุทิศจะไม่มีประธานขึ้นมาใหม่นะครับจะใช้ประธานตัวเดิมก็คือปุคโลตัวนี้นะครับ หรือเราจะขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับหรือไม่ขึ้นมาใหม่ก็ใช้ตัวเดิมเหมือนหนังสือของดร.อุทิศนะครับกโรติย่อมกระทำเวรังเอวะซึ่งเวนั่นเทียวพิโยยิ่งพิโยยิ่งอัตโข โดยแท้แล เอวังเอวะฉันนั้นเทียว เวรานินามะชื่ออันว่าเวรทั้งหลายนะสัมมันติ ย่อมไม่ระงับเวเรนะด้วยเวร กาเลในการ กิสมินจิปีแม้ไหนไหน เวรานิอันว่าเวรทั้งหลายตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับในหนังสือของ สามเณรอุทิศนะครับจะไม่ได้ขึ้นประธานมาใหม่นะครับหรือเราจะขึ้นมาใหม่ก็คือขึ้นคำว่าเวรขึ้นมานะครับคือเวรานิเหมือนเดิมนะครับ วัฏันติเอวะย่อมเจริญนั้นเทียวอัตโขโดยแท้แลอิติดังนี้ อิติด้วยประการฉนี้ อิติดังนี้ตถาปเดสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปรัสสะแห่งบทว่านะหิเวเรนะอิติดังนี้เป็นต้นอโถอันว่าอัตว่าปนะเหมือนอย่างว่า อสุจีนี้อันว่าของไม่สะอาดทั้งหลายเคลาทีนี้มีน้ำลายเป็นต้นตานี้เหล่านั้น โทวิยมานานี้อันบุคคลล้างอยู่อุทเกนะด้วยน้ำวิปัสสันเนนะอันใสวิเศษแล้ว วินาศสันติย่อมเลือนหายฐานังว่าที่ต่างนั้นสุดทางเป็นที่สะอาดแล้วนิคันทางเป็นที่มีกลิ่นออกแล้วโหติย่อมเป็น ยถาฉันใด เวรานิอันว่าเวรทั้งหลายวูปสมันติย่อมเข้าไปสงบวิเศษวูปสมันติคือว่า ปฏิปสัมพันติ ปฏิปสัมพันติ ย่อมระงับเฉพาะ ปฏิปสัมพันติคือว่าอภาวังคฉันติอภาวังคฉันติย่อมถึงซึ่งความไม่มีอเวเรนะด้วยความไม่มีเวรอเวเรนะคือว่าขันติเมตโตทะเกนะขันติเมตโตทะเกนะ ด้วยน้ำคือขันติและเมตตา ขันติเมตโตทะเกนะคือว่าโยนิโสมนสิกาเรนะโยนิโสมนสิกาเรนะ ด้วยความทำไว้ในใจโดยแยบคาย โยนิโสมนสิกาเรนะคือว่า ปัจเวคเนนะปัจเวคเนนะด้วยการพิจารณาเอวังเอวะฉันนั้นเทียวอิติดังนี้คาถาปาทัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าอเวเรนะจาสัมมันติอิติดังนี้อโถ อันว่าอัตว่า ธัมโมอันว่าธรรมเอสะนั่นเอสะคือว่าอเวเรนะ เวราวูปสมณะสังขาโต อันอมดิตนับผอมแล้วว่าความยังเวรให้เข้าไปสงบวิเศษ ด้วยความไม่มีเวร โปราณโก เป็นธรรมมีในก่อนโปราณโกคือว่า สัพเพสัง พุทธปัจเจกาพุทธขีณาสวานัง คตมัคโค เป็นหนทางแห่งพระพุทธเจ้าและพระปัจเจกพุทธเจ้าและภาคีนสมทั้งหลายทั้งปวงไปแล้ว โหติย่อมเป็นอิติดังนี้คาถาปารัสสะแห่งบาทแห่งพระคาถาว่าเอสาธัมโมสนันตโน อิติดังนี้